นี่เรามาดูพิพิธภัณฑ์น้ำจืดกันนะครับไปเลย ไปเลยเอาขึ้นบันไดลูก ปึ๊บ ปึ๊บ ไปขึ้นไป โอเคไปได้เลยครับ ไปเลย ปึ๊บ ไปเลย อันนี้เป็นปลาโนรีนะครับ ปลาโนรีนี่ครับนี่ครับสวยมากเลยนะครับ อันนี้ ครับ <laughs> ปลามานี่มานี่คนมาฝั่งนี้คนไม่เยอะ นี่ครับ ปลา มีปลาดาวด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น ปลาไหล มอเลลาย ตาข่ายโอ้โหสวยมากเลยนะครับ อันนี้ปลาดาวนะครับ อันนี้ปลาอะไรลูก นี่ปลาปลากระเป้า ปลาปลากระเป้านะครับ อันนี้เป็นโซน อาคาร2นะครับ นี่ฮะ เราจะมีปลาเยอะ ปลาสิงโต สวยมากเลยครับอันนี้ปลา ผีดำนะครับ ปลาผีดำ อันนี้ ปลาหนวด โอ้โหสวยมากเลยครับเนี่ย หนวดสวยงามมากเลย ไปเราไปดูข้างในกันนะ ปลานิโม่ลูก
นีโม่ไอ้ล่ะในเบื้องหนังนั่น
ปลานิโม่ฮะพีเอ็นพีดูปลานิโม่ค่ะไปมานี่มานี่ ไปเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ โอ้โห ข้างในมีปลาละแหครับนี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับวันนี้พี่แอนฟินมาดูปลานะครับ ตื่นเต้นมากเลยนะฮะลูกสาว อันนี้ ปลาสายยูปลาสายยูครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ พี่ฟินดูปลาหน่อยลูก ไป ขึ้นไปเลยครับไปเรื่อยๆ ตามติดเจ้าตัวน้อยครับ เจ้าตัวเล็กมาดูปลานะครับ อันนี้ปลาหมอเลิฟ แอดฟิน แอดฟินยิ้มหน่อยลูก ไปเดิน อันนี้ ไปไปเดินไปเดินไป สวยมากเลยนะครับป่าข้างในจะเย็นมากเลยนะอันนี้เป็นโซนน้ำจืด อันนี้อะไรลูก แอนฟินหันมาหน่อยลูก โอเคไปเดิน อันนี้ปลาอะไรลูกแอนฟินปลาอะไรลูก ปลาจระเข้ ปลาจระเข้ใช่ไหม
เนี่ยไอ้ปลาในคอหลัง
ปลาจระเข้อันนี้ปลาโอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ไปเดินไป อันนี้ปลาอะไร ปลายี่สกไทย อันนี้ปลาชะโด ไป อันนี้ปลาเขาดำปลาเขาดำ ไปเดิน สวยงามมากเลยนะครับอันนี้เป็นโซนปลาน้ำจืดนะฮะ ปลาน้ำจืดอันนี้ปลาแรด ปลาแรดนะครับ นี่ปลาตอง อันนี้ปลากายปลากายนะ อันนี้ปลาอะไร โอเค โอเคครับโซนน้ำจืดก็ หมดแล้วนะครับ โซนปลาน้ำจืด เนี่ยครับมาเที่ยวกันได้นะครับข้างในจะเป็น ปรับอากาศอากาศเย็นมากเลยครับเย็นสบายไปนี่ไปอุโมงค์ปลานะครับอุโมงค์ปลาใหญ่ ไปเลยครับ ตามน้องแอนฟินไปเลย ตู้ปลาใหญ่นะครับ ไป เขาบอกว่าอย่าส่งเสียงดังนะครับตัวนี้ ตู้ปลาใหญ่ เอาตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ป้า ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
ตอนนี้เรามาตรงนี้
อุโมงค์น้ำจืดแห่งแรกเมืองไทยนะครับนี่ ไปเลยครับ
เฮ้ยดูคนด้วยดิที่ใหม่ที่หอม
มีคนให้อาหารปลาด้วยนะครับ นี่
ผู้หญิงเหรอ